หาเลือกเอาไฮ่ที่มันข้าวบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องนิวกะสิไปซื้อยาให้งัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาพันขางัวแม่น้องนิวจนเกือบขาขาดเนาะ นี่เนาะ มานำก็ต้องได้เสียภาษีเนาะ เอาเงินทอนให้เลย อันนี้มัน อีน้ำตาลนี่บ่กินข้าวเนาะ บรรยากาศกลางคืนเนาะ กะสินอนเต็มอยู่แถวนี้เนาะพี่น้อง เนาะ แล้วก็ยังมีอยู่เนาะทางพี้ แต่ว่ามืด สวัสดีท่านผู้ชม ก็พบกับช่อง Thip channel อีกคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะพี่ ตะเว็นเริ่มขึ้นเนาะ แม่น้องนิวก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง พ่อน้องนิวเอาฝุ่นลงใส่นาเนาะพี่น้อง เอาลงใส่นาแล้วก็สิเอาไปใส่เบี้ยไม้เฮาแน่เนาะนี่เนาะ ตื่นเช้ามากะสิเห็นกองขี้งัวกองๆ อยู่ซี้เนาะพี่น้อง หน้าบ้าน แล้วกะต้องได้เก็บเนาะ อย่างบ่ได้เก็บแท้ๆ กะสองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งเนาะ คันมื้อใดพ่อน้องนิวบ่คาเวียกกะเก็บทุกมื้อทุกมื้อเนาะ หลายเนาะพี่น้อง อันนี้ยังว่าน้อยเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ามาไล่เอางัวเมือแหน่เนาะ แต่ก่อนหั้นงัวเขาเจ้าก็เต็มอยู่นี่เนาะ ก็บ่ได้ไล่เมือ แต่เดี๋ยวนี้หั้นเขาเจ้ามาไล่เอาเมือแล้ว เฮ็ดฮั้วคั่นไว้แล้วเนาะ <laughs> งัวทางอื่นก็เข้ามาบ่ได้เนาะ ยามกลางคืน ก็เลยว่าเหลือแต่งัวเองเนาะ ก็ได้ขี้ประมาณนี้เนาะ เฮาก็เก็บเอาลงไปไว้ใส่นาเฮา เฮ็ดเป็นฝุ่นเนาะ แล้วก็สิแบ่งไปใส่ต้นกล้วยแหน่ แล้วก็ต้นมังกรนำแหน่เนาะ ส่วนใส่ล้อเข็นแบบนี้เอาเนาะ จั่งสบาย โยกลงไปเลยเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเฮาเก็บแบบโฮมไว้ มาสวนลงบาดเดียวมันก็คือหนักเนาะพี่น้อง คันว่าถ้าเอาไปแบบซี้กะบ่หนักปานใดเนาะ เอาไปคู่เช้าคู่เช้ากะต่างได้ออกกำลังกายตอนเช้าไปนำเนาะ นี่ฝุ่นเฮากะงามๆ เนาะพี่น้อง ปกติแต่ก่อนเนาะ แบบจะเก็บโฮมๆ โฮมๆ ไว้เนาะพี่น้อง เก็บโฮมๆ ไว้แล้วก็เอาขี้แกบมาใส่เนาะ แล้วก็ให้ไก่เขี่ยเนาะ พอตัวนั้นเฮาสิใส่ผักเนาะ มันก็สิงามเนาะ มันเป็นฝุ่นผงเนาะพี่น้อง บ่ได้เป็นฝุ่นก้อนๆ แบบนี้เนาะ ก็ได้ สี่ล้อบ่ แพนด้า แพนด้า ไปแม่ ไปสวนสิงัวพู้นแพนด้า ได้เวียกแล้วแม่ตื่นมาหา แพนด้าเอ้ย ไอ้แพนด้า เจ้ามาแต่ไส ฮะ แพนด้าเนาะพี่น้อง จนเมื่อยคองหาแล้ว ผู้เจ้าก็บ่มาจักเทื่อเนาะ <laughs> โทรศัพท์มาหากะพังอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ได้แนมเบิ่ง นี่เพิ่นจื่อเสียงเนาะพี่น้อง มักนอนแท้เนาะในกองทรายเนาะ ที่จริงหั้นคอกก็เฮ็ดแล้วเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันตกเนาะ ก็เลยว่าปล่อยให้นอนแถวกลางเดิ่นนี่ไปก่อนเนาะ เพราะว่างัวกะมักอยู่นำคนเนาะพี่น้อง มักอยู่นำคนแล้วก็มักใกล้แสงไฟเนาะ ก็เลยว่ามานอนอยู่หน้าบ้านแม่น้องนิวนี่เนาะ แต่ละมื้อก็ได้ ถ้าว่าฝนตกเฮาก็สิเอาเข้าคอกไว้เนาะ เพราะว่าแถวนี้มันก็เปื้อนเนาะพี่น้อง บ่มีบ่อนนอน งัวในเฮือนนี่บ่เคยนอนตากฝนจักเทื่อเนาะ เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพ่อน้องนิวเอาไฟเข้าเลยติ เติมไตไฟให้เลยเนาะ ไฟก็ต่อเข้าเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาคอกเข้าคอก มีแต่ฝนตกอีกจักหน่อยก่อนเนาะ จั่งเอาเข้า เต็มล้อแล้วก็เอาลงไปใส่นาเนาะพี่น้อง หาเลือกเอาไฮ่ที่มันข้าวบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้อง เสริมใส่ให้เนาะ แถวนี้บ่ค่อยอยากเป็นปานใดเนาะพี่น้อง ไฮ่นี่ก็สิฝุ่นหลายแน่เนาะ เพราะว่าแถวนี้มันแข็งแล้วก็มันก็บ่อยากเป็นเนาะพี่น้อง นี่ แต่ละปีหากว่าได้ข้าวอยู่ได้พี่น้อง ยามมันก็ได้ เป็นนาสาวใหม่เนาะ อ้าว เฮ้ย บักพร้าวหล่นเนาะเฮ้ย เฮ้ย บักพร้าวหล่นเนาะพี่น้อง แถวนี้ก็ยังบ่ทันได้ใส่เนาะ พ่อน้องนิวก็สิคอยทยอยเอามาใส่ทีละน้อยทีละน้อยเนาะ ก็เริ่มใส่ไปนำแน่แหละ แถวนี้เป็นนาสาวใหม่เบิดเนาะ มันกะยังบ่ทันได้อยากงามปานใดพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นนาคันคันไดเนาะ น้ำก็บ่ค่อยขัง <laughs> แม่น้องนิวยางมาเบิ่งก็แม่น้องนิวคือเห็นหมากพร้าวหล่นนะ <laughs> โอ้ สองหมากพุ้นเนาะ มันมือ แตก โอ้ แตกแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็อยู่ฮ้านน้ำปั่นเนาะพี่น้อง น้องชายเพิ่นเอาดินเข้ามาถมเนาะ เพราะว่าฝนตกแล้วมันกะ มันเปื้อนเนาะ แล้วมันกะเต็มอยู่หั่นน้ำเนาะ น้ำมันขังอยู่หั่นเนาะ ก็เลยเอาดินเข้ามาถม ตอนนี้แม่น้องนิวกะสิไปซื้อยาให้งัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาพันขางัวแม่น้องนิวจนเกือบขาขาดเนาะ กะสิไปซื้อยามาใส่ให้ แล้วกะสิไปซื้อของกินตอน สิไปซื้อซี้นหมูกับเส้นหมากหุ่งมาไว้ตำให้ช้างกินตอนเที่ยงเลยเนาะ นำไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ฮะ ซื้อเค้กเนาะพี่น้อง เอานิซาไปนำก็ได้เสียภาษีอีกแล้วเนาะพี่น้อง เค้กก้อนหนึ่งเนาะ แล้วเนาะพี่น้อง ยังถ่าคิว <laughs> มีคนเขาไปซื้อ ซื้อยาแน่ ฮะ งัว ตอนนี้ก็ซื้อยามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม ก็พานิซามาซื้อเค้กเนาะ ไปเลือกเอาเด้ เอาอันตัวอันยัง 5,000 ให้ในอันหนึ่ง
เอาหนึ่งบ่
อย่าเข้าไปลูกมา เอาไม้ไป บ่เข้าได้ บ่เข้าได้เลย เออ เออ นี่เนาะ มานำก็ต้องได้เสียภาษีเนาะ เอาเงินทอนมาให้เลย อ๋อบ่มีใส่ถุงให้ในลายอย่ามันเฮ็ดเหีย เนาะ เออตัวน้อยนี่เร็วตัวไหนมันบ่งามสิเอาตัวใหญ่เนาะพี่น้อง <laughs> เอาเมื่อกระทิมซื่อๆบ่ได้กิน ตัวนี้ให้งามนี่ลูกเป็นตาแพงนี่เด้น้อยๆนี่ คักบ่ ใช่ยิ้มเบิ่งดูยิ้มนี่ใช้คักค่ะ เยี่ยมเบิ่งดูโอ้ยลาคักเลยเหรอเมื่อบ่บัดนี้ เยี่ยมเยี่ยมก่อน เยี่ยมก่อน <laughs> ได้ชมใจเนาะบ่ได้ก็บ่ได้ ไปมา ย่างไปเบิ่งสินหมูก่อนเนาะบัดนี้เนาะ เอาไว้เมื่อให้สางกินตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง เอาไปกินตำบักหุ่งอะไรตอนเที่ยงมื้อแลงมื้อเที่ยง สินหมูโลเท่าไรเฮ้ย50เอาเครื่องหนึงเอาสีนมันเด้อเองสิเมื่อเป่ง เออเอาอันนี้ก็ได้ โล50โล50กะ มาลอยปลายบาทเนาะลอย
กำหาพัน ดานบ่ได้เปิดเจ้าหน้าที่บ่มีหมอส่ง
เอาผักเสริม ผักเสริมกับอันน่ะปนกันนะเมนูแนวละพัน
ดีอันนั้น
ผักเสริมกับผักบัวละพาปนกัน มะเขือนี่เนาะเฮ็ดละอดบ่ได้เอามือเนียนก่อน มึงเอาเมื่อมื้อนะเฮาก็เนียนกินจนมืดได้นะ เอาน้อยๆเนาะ บ่ได้กินพี่น้อง กินตำบักหุ่ง นั่นแหละ 3,000 เนาะไปซื้อตอนมาโฮงเฮาแล้วก็เมื่อพี่น้อง ไปใช่เลยเออไอฉี่นะไปแรงให้มันฉี่ค่ะ ขายจังเด้อหมักคุงนี่
โอ้โหนี่บ่
จ้า
อยากได้เท่าใดเนาะ
สามก็มีบ่ สามก็มีบ่
มี
เอาสามแล้วเอาเครื่องมันให้เครื่องตั้มมาให้ผมให้เป็น5,000
เออเครื่องตำขบเนาะ
จ้า
ว่าจะเสียแบบนี้เลย
ซื้อมาคงมาไว้ตำเนาะ แม่ค้าก็ยังโสดเด้อพี่น้อง
โสดแต่บริโสดไปไหนเด้อ
<laughs>
ขอมีคนมาจับได้เลย
มีคนมาบ่ายเลยเนาะเนาะ มีคนมาบ่ายเบิ่งแหละ ซื้อหาพันแล้วก็ข้อเครื่องตำน้ำเพิ่นเลยเนาะพี่น้องนี่แล้วก็มีปลาแดกมีสมเนาะแล้วก็มีมะขุง คนกันเองเนาะพี่น้องคอเอา <laughs> ขอบใจหลายๆครบสุดทันแล้วเนาะ นั่นก็อันเนี้ยหอยสลี
หอยสลี
เนาะ
โลละ15,000 กีบ
โล15,000ซื้อมาไว้ใส่ตำปลาเนาะ
เออ
อยากกินเด้ อดเอาก่อนเนาะเครื่องตำปลาเพิ่น
ขอบสุดบ่
ก็คือสิ่งที่แม่น้องนิวได้มาเนาะพี่น้องมีเครื่องตำมะคุงแล้วก็มีสินโมมาไว้ปีกเนาะแล้วก็ <coughs> มียาใส่บาตรให้งัวเนาะกะแม่น้องนิวก็เอาแต่ยาตานเสือกับเปตาดีนเนาะพี่น้องมาใส่ แม่น้องนิวกะอยากขายก็เสียดายเนาะพี่น้องเพราะว่า งัวก็เป็นงัวแม่เนี่ยคันเฮาเลี้ยงไว้ก็โดดๆไปมันก็สิเอาแม่แพร่ลูกเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคันว่าเฮาขายช่วงที่ว่ามันกำลังเจ็บอะสิกะ เขาก็สิโกงราคาเอาเนาะกะ แม่น้องนิวก็เสียดายก็เลยว่าสิลองปัวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องถ้าว่าบ่ดีแนวใดก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าแม่น้องนิวก็ฮักกะแบงมาจาก ป่าจากลูกเนาะเพิ่นก็ให้มา2โตก็ฮักกะเลี้ยงได้ปีเดียวเนาะก็เสียดาย อยากเลี้ยงมาให้น้องนิวเนาะพี่น้อง นี่ น้องนิวก็ตัดหญ้ามาให้เนาะพี่น้องแล้วก็ ตอน จักหน่อยก็เอาน้ำมาให้ ตอนจักหน่อยก็เอาน้ำเอาตอนเที่ยงก็เอาน้ำ ให้เนาะแล้วก็นี่ก็ พี่น้อง แม่น้องนิวอีต้นก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะจอยเลยเด้ จอยแห้งแล้วเนาะเพราะว่าบ่ได้กินเป็นมื้อที่3แล้วพี่น้องที่ว่าเจ็บแบบนี้นะ กินได้อยู่ก็แต่บ่เต็มทีเนาะ ก็เป็นแต่อีต้นพี่น้อง สิเฮ็ดแนวใด แม่น้องนิวก็ มีแต่สิซื้อยาปัวเบิ่งนี่แหละ คันว่ายังบ่ดีก็จังว่าอีกเนาะ นี่เนาะพี่น้องดีแต่บ่ขาดเนาะเกือบแม่นขาดเลยพี่น้อง ยังน้อยเดียวซื่อๆนะ เอ็นอีหยังแม่นออกเบิดเลยเนาะ เอ็นอีหยังนะ ก็เลียเลียเลียดเลือดจนว่า ออกจนเต็มหมด ที่เฮ็ดก็เฮ็ดได้ลงเนาะพี่น้อง คือสวนหญ้าเฮานี่เนาะ งัวเขาบ่ฮู้ว่าหมื่นแล้วจักกี่โตจักหยังบ่จักแบบบ่จักหยังยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ลายอยู่แกงไม้ขอนซะอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ถึงขั้นแบบตีแบบนี้เนาะอันนี้เบิ่ง แต่ว่ามันก็คือสิดื้อเลยเนาะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็ผูกไว้ก่อนเนาะ บ่อยากให้ไปนำหมู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าหมู่หั้นปล่อยเนาะ ยามแล้ง หลังจากแล้วไฮ่แล้วนาแม่นงัวทางบ้านแม่น้องนิวจะปล่อยเบิดเนาะ มีแต่ใกล้ถึงฤดูกาลเฮ็ดนาก็จั่งค่อยผูกเนาะ ตกกล้าหว่านกล้าแล้วจั่งได้ผูกเนาะ อันนี้ก็มายังบ่ทันได้ผูกดอก แต่ว่าเจ็บแข้งว่าสิ กะบ่อยากให้ไปนำหมู่ ย้านแบบไปของไปหยังนะพี่น้อง ก็เลยว่ามัดไว้เนาะ คันไปผัดเจ็บแฮงผัดมาบ่ได้เนาะ ก็สิยากไปหาอีก เพราะว่าปกติหั้นค่ำ ตอนมื้อเช้าก็ไปแต่เดิกเนาะ แล้วก็ตื่น ค่ำมาก็มาเองเนาะพี่น้อง งัวในเฮือนนี่บ่ได้ยากไปหา มาเองเนาะ แต่ว่าคันเฮาปล่อยไปนี่ สมมุติว่าไปเจ็บแข้งอยู่บ่อนอื่นมาบ่ได้กะ หมู่ก็คือสิบ่ถ่าเนาะ หมู่ก็สิมาปะ แล้วก็สิไปหาก็จักสิไปนำอยู่ไสเนาะ มันก็สิยาก ก็เลยว่าผูกไว้เนาะ มีแต่เอาน้ำเอาหญ้ามาให้กิน แลงๆ มาก็หมู่มันมาก็จั่งค่อยปล่อยใส่กันเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง อีต้นก็อีต้นเนาะ ซอยหยังบ่ได้นอกจากซื้อยามาใส่ให้เนาะ มื้อก่อน 3 มื้อนี่แหละเนาะ พ่อน้องนิวแต่งบ่วงมาของเอา เพราะว่าเฮาปล่อยแล้วเสือกมันก็ออกหมด เจ็บสิทรมานขนาดเนาะพี่น้อง เพราะว่าแมงวันอีหยังก็ตอมหลายเนาะ บาดก็ โอ้ย น้องนิวก็บ่ฮู้สิเฮ็ดเนาะ จนจ่อยพี่น้อง ปกติงัวอ้วนๆ ยามนี้หญ้า ฝนตกมาแล้วหญ้าหลายก็จนอ้วนเนาะ พอมาเจ็บอะสิมีแต่ 3-4 มื้อซื่อๆ จ่อยลงโวกๆ กินก็บ่แซ่บเลยเนาะพี่น้อง ทั้งอยากกินหญ้า ทั้งอยากเลียแมงวันแหน่กับปานนี้ เมื่อก่อนพ่อน้องนิวเอาลีนมาใส่ให้แล้ว เอาลีนมาใส่ให้กับอันว่าสิเอาอันนั้นมาใส่ให้ มื้อนี้แม่น้องนิวก็ไปซื้อยาต้านเชื้อมาให้เนาะ แต่ว่าหญ้าหากก็กินปกติดีอยู่ ดีแต่ว่าพันทางหน้าเนาะพี่น้อง คันพันทางหลังนี่คือสิมาบ่ได้ คือสิล้มคาหั้นเลยเนาะ ล้มคาที่เลย อันนี้ยังว่าถืกทางหน้า มีแต่เอ็นทางหน้าขาดซื่อๆ กะย่างแบบเย็กๆ ไปหั้นแหละ น้องนิวกะสิเมือแต่งอาหารให้อัน ไว้ให้ช้างก่อนเนาะ ตอนเที่ยงจักหน่อยแม่น้องนิวจั่งสิเอาน้ำกลับไปเอาหญ้ามาเติมให้อีก แล้วก็สิให้พ่อน้องนิวใส่ยาเนาะ จักสิจับได้บ่เนาะ ตอนนี้กะพ่อน้องนิวกะกำลังสิไปใส่ยางัวเนาะพี่น้อง กะเอาน้ำไปไว้ให้กินเลยเนาะ ย้ายมาห่มบ่อนมันนาๆ พี้ ฮะ บ่ ทางนั้นมันอยากแดดละพี้ ทางพี้ ทางห่มบ่ ทางห่มอันนี้มันนะ แม่น้องนิวกับน้องนิวบ่กล้าเข้าใกล้เนาะพี่น้อง ย้านงัวดีดซะเนาะ หวีหางแล้วมันคัน อยู่แม่น้ำตาล อยู่เด้อ อยู่เด้อ ชื่อนางน้ำตาลเนาะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นชื่อนางขาว น้องนิวก็มาใส่ยางัวเนาะ ดิ้นอยู่กระแดวกระแดวพี่น้อง แม่ก็สิอุ้มก็สิบ่ไหวแหละ ลูกผู้หนึ่งก็อยู่ปุ่นเนาะพี่น้อง มาเลย ไปไปไป หิมะลูก หิมะ หิมะ มันแดดเลย อยู่เด้อ น้ำตาลเด้อ อยู่เด้อ มาทางพี้ อย่าไปทางปุ่นได้เลย หิมะ หิมะ ไป ไป ยันงัวได้ ยันงัวดีได้ หิมะ มึงดูลุงแลใส่ ลุงแลใส่อันยางัว เห็นบ่ เราเห็นบ่ มาลูก หิมะ เข้ามาห่มพี่ มานำเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ แม่เมื่อวานเขาอยู่เมืองผองเนาะ พ่อบ่เฮือนก็เลย แม่น้องนิวก็เลยต้องเป็นคนเลี้ยงเนาะ สามมื้อแหละ ฮะ ใส่โลด ตอนเสือ มันแล้วก็เลีย มันเลียกินแล้วมันก็เข้าปาก มันก็ซ้ำกินเอาอะไร คันเอาให้กินผัดสิยาก ใส่โลด ใส่จัก 2 เม็ดนี่ ใส่ยาต้านเชื้อเนาะพี่น้อง มันได้สิไปกลืน บ่นะ ยาซักผัดแห้งยันแห้งเจ็บแข้งเจ็บขา ฮะ เคย คันใส่กับ คันมันกินข้าวยังว่าใส่กับข้าว อันนี้ข้าวมันก็บ่กิน แต่ก่อนเนาะ งัวแต่ก่อน งัวในเฮือนนี่มักกินข้าวสุกเนาะพี่น้อง ข้าวนึ่งสุกกะ เวลาเอายาให้กินก็เอาข้าว เอายายัดใส่ในปั้นข้าวเนาะ มันก็สิกลืนเลย อันนี้มัน อีน้ำตาลนี่บ่กินข้าวเนาะ ได้บ่ ได้บ่ แล้ว ได้บ่ ย้ายมาห่มบัดนี้ คั่วเอาเนาะพี่น้อง ปั่วเอา เฮ็ดจั่งใด คันสิปะให้นะก็เสียดาย เลี้ยงมากกว่าสิได้ส่ำนี้ก็บ่ได้ง่ายเนาะพี่น้อง แม่น้องนิว แม่น้องนิวท้องบักใหญ่เนาะ ไปเลี้ยงงัวเนี่ย จูงงัว จูง ยามมื้อเช้าต้องจูงงัวสองโตนี่เนาะ กินอยู่ตามคันนาเนาะพี่น้อง เพราะว่าสองโตกับสองโตนี่เอามาใหม่ แล้วก็ยังบ่ทันได้ลึงกับอันงัวในเฮือนนี่เนาะ ยังบ่ทันได้เข้ากันปานใดกะ แล้วก็หลังจากที่ว่าเลี้ยงงัวสองโตนี่อิ่มเนาะพี่น้อง ไปจูงใส่คันเนาะ มันก็สิอิ่มไวเนาะตอนเช้า แล้วก็ต้องไปเลี้ยงงัวซุมใหญ่หั้นอีกเนาะ ความอยากได้ แต่ว่ามาเป็นจั่งซี้กะ <laughs> บ่จักสิว่าเนาะ ว่าใส่ยาไปแล้วก็มันก็คือสิคันเนาะพี่น้อง มันก็กุมเลียกุมอีหยังอยู่หั่นเนาะ ตกใจ ปกตินี่ย่านผู้ชายขนาดเนาะ แต่ว่า <laughs> งัวตัวนี้บ่ย่านพ่อน้องนิว ผู้ชายผู้อื่นแม่นเห็นกับไก่ก็บ่ได้เนาะ อ่ะ มาแล้วหรือบ่ จักหน่อยจั่งย้ายเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าให้กินหญ้าหมดก่อนเนาะ เดี๋ยวไปตัดหญ้ามาให้ใหม่ เริ่มแดดส่องแล้วเนาะพี่น้อง แม่น้องนิวกะสิไปตัดหญ้ามาให้เนาะพี่น้อง ไปตัดหญ้ามาให้งัวแล้วกะสิย้ายเข้าฮ่มเนาะ กะสิเอาน้ำมาให้ตื่มอีก แต่ว่าน้ำก็ยังอยู่เนาะ ของนี่ เอาหมากม่วงมาให้จนบ่ได้ย่างพี่น้อง หอมหอมคือสิมักขนาดเนาะ นอนละ เบิ่งน้ำตาล เบิ่งแข้ง เบิ่งลูก เบิ่งน้ำตาล พี่น้อง เมื่อยยืดเนาะ เอายาใส่กะไคแน่เนาะพี่น้อง แมงวันก็บ่ค่อยตอมปานใดแล้วเนาะ ซั่นละ โอ้ย อยู่ก็บ่อยากได้เนาะ ทั้งแมงวันแมงหมี่ ทั้งอีหยังอีหยา ย้านเป็นหนอนเนาะ คันเป็นหนอนนี่แฮ่งสิฮักษายาก จนจ่อย นี่ก็สิเข้าสวนก่อนเนาะ ตัดหญ้ามาให้ก่อน เอาให้เทื่อละน้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าคันเอาให้หลายไปเดียวก็มันเหี่ยวเนาะ มันก็บ่อยากกินเนาะ คันเอาสดๆแบบนี้ก็กินอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือสิยังอิ่มอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเอามะม่วงมาให้ก็หลายเติบ แล้วก็หญ้าก็ตัดมาให้ สิยังอิ่มอยู่เนาะ ผูกไว้อีต้นอยู่เนาะ อยากไปนำหมู่ แต่ว่าเฮ็ดได้ใด คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็ย้านบ่ดีเนาะ ก็ได้มัดไว้ก่อน มีแต่ตอนแลงมากะ พาหมู่มาอีกค่ำๆจักหน่อย 2-3 โมงเนาะ หมู่ก็มาแต่หากินก็ปล่อยเนาะพี่น้อง แม่น้องนิวก็สิขอจบคลิปไว้นี้ไว้ก่อนเนาะพี่น้อง แม่น้องนิวไปเฮ็ดกินก่อนเนาะ บ๊ายบาย